ใครที่ควบคุมระดับน้ำตาล แล้วก็ทานอาหารเบาหวานหรือทานคีโตนะคะ กินอาหารที่ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลอยู่ฟังทางนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ คือน้ำตาลหล่อฮังก๊วยตราเบาๆของเราคือเกรดพรีเมียมนำเข้ามาแบบ ถูกต้องแล้วก็มีเลขอย.รับรองนะคะ ตัวนี้คือช่วยในเรื่องของเอ่อเวลาเรากินเข้าไปอ่ะมันไม่ไปกระตุ้นอินซูลินไม่ไปกระตุ้นค่าตับค่าไตของคุณให้ทำงานหนักเนาะตัวนี้มันไม่มีน้ำตาลสะสมในเลือดพอกินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีน้ำตาลสะสมในเลือดนะคะ คนที่ติดหวานคนที่ชอบชื่นชอบในเรื่องรสชาติอาหารหวานๆนี่สามารถใส่ในขนมหวานหรือน้ำผลไม้ต่างๆได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลสะสมในเลือดเลยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคนที่เสี่ยงเป็นเบาหวานหรือคนที่ยังไม่เป็นเบาหวานนะคะ ทานเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งดีต่อสุขภาพนะคะ ดีต่อสุขภาพยังไงก็คือมันทำให้ค่าตับค่าไตของคุณไม่ทำงานหนักเนาะมัน ไม่ไปกระตุ้นเรื่องอินซูลินนะไม่มีน้ำตาลสะสมในเลือดบั้นปลายชีวิตคุณจะมีสุขภาพที่ดี เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลทรายสะสมอยู่ในเลือดเนาะตัวนี้ช่วยในเรื่องเอ่อไม่ไปกระตุ้นอินซูลินทำให้คุณลดอาการอยากอาการหิวได้ดีมากเนาะคนที่ควบคุมระดับน้ำตาลคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ทานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราคนป่วยทานได้หมดเลย ยิ่งไม่เป็นเบาหวานยิ่งทานได้เท่าไหร่ยิ่งดีต่อสุขภาพนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะแนะนำให้คุณทานทุกวันเพราะอะไรถ้าคุณทานได้ทุกวันเนี่ยมันไม่ไปกระตุ้นค่าตับค่าไตแถมแถมยังไม่ไปกระตุ้นอินซูลินให้คุณหิวบ่อยในระหว่างมื้อทำให้คุณไม่ต้องกินจุกจิกและไม่มีน้ำตาลสะสมในเลือดทำให้ค่าตับค่าไตของคุณเนี่ย ได้พักฟื้นนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปเนาะสำหรับคนที่ป่วยเป็นเบาหวานเนาะแล้วก็คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยคุณใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยของเราแทนเนาะเอาไปแทนน้ำตาลทรายที่มีอยู่ในบ้าน มันทำให้คุณเอ่อหายขาดโอกาสที่คุณจะไม่เป็นโรคเบาหวานนี่แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าคุณกินน้ำตาลหล่อฮังก๊วยแล้วไม่ ทานอาหารที่ไม่มีน้ำตาลทรายสะสมนะคะ ที่ไม่มีน้ำตาลสะสมหรือปนอยู่ในอาหารเลย ตัวนี้มันจะช่วยได้ดีมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่าลืมนะคะว่าค่าตับค่าไตของคุณ มันผลิตอินซูลินได้น้อย หรืออินซูลินที่คุณมีอยู่นั้นนะมันไม่ทำงานแล้ว มันทำให้น้ำตาลที่มีอยู่ในร่างกายที่คุณสะสมมานานๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้น พอเพิ่มขึ้นมากๆเนี่ยมันทำให้ค่าตับค่าไตของคุณทำงานหนักเนาะ ตัวนี้มันไม่ไปกระตุ้นค่าตับค่าไตของคุณ มันทำให้ค่าตับค่าไตของคุณได้พักฟื้นแล้ว คุณไม่ต้องไปพึ่งยา โอกาสคนที่เสี่ยงเป็นเบาหวานนะคะ ฟังดีๆนะ ถ้าคุณไม่มีตัวช่วยหรือว่าคุณไม่ควบคุมในเรื่องอาหาร คุณยังไงคุณก็เป็นแน่นอน ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วถ้าคุณยังกินแบบเดิมพฤติกรรมแบบเดิมถ้ายังไม่เปลี่ยนในเรื่องของอาหารหรือว่าน้ำตาลที่คุณกินอยู่ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณยังกินอยู่เหมือนเดิม ลูกในการกินเหมือนเดิม คุณไม่ปรับคุณไม่เปลี่ยนคุณไม่ลดเลย ตัวนี้ มันจะทำให้คุณเป็นเบาหวานแน่นอนนะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานนะคะ คุณต้องเปลี่ยนน้ำตาลน้ำตาลในบ้านก่อนเลย คุณต้องเปลี่ยนน้ำตาลทรายที่มีอยู่ในบ้านก่อนเลยเปลี่ยนออกไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ ตัวนี้แค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกินได้เป็นเดือนนะคะ คนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแนะนำให้ทานทุกวัน เพราะว่ามันไม่ไปกระตุ้นอินซูลินแล้วทำให้คุณลดอาการหิวลงได้มากๆเลยนะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลแล้วก็ควบคุมน้ำหนักด้วยนะตัวนี้ดีต่อสุขภาพรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือครึ่งกิโลนะคะ ห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโลนะ ถ้าคุณไปซื้อตามห้างนี่แค่ร้อยกรัมนี่คือ สองร้อย กว่าบาทแล้วนะคะ แต่นี่คือเรามาจากโปรโมชั่น พิเศษนะคะ ช่วงเปิดตัวสินค้าของเราน้ำตาลหล่อฮังก๊วยตราเบาๆตัวนี้นะจากราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือในโปรโมชั่นนี้จะถึงสิ้นปีนะคะทุกคนตัวนี้ครึ่งกิโลสามารถทานได้เป็นเดือนเลยนะคนที่ชื่นชอบติดหวานเนี่ยก็อาจจะทานได้เยอะหน่อยเนาะอืมตัวนี้ช่วยได้จริงๆเอ่อเราแนะนำว่าถ้าคุณเอาไปกินแล้วขอให้คุณทานทุกวันทานได้ทุกวันยิ่งดีใส่ในน้ำดื่มหรือชากาแฟหรือในน้ำผลไม้ที่คุณชื่นชอบหรือในขนมหวานก็ได้ค่ะตัวนี้ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถกดสั่งซื้อหรือว่าแชทมาได้เลยค่ะ